power จุกแล้วห่วงสั่นไป ดิ
Oh, that was... He passes.
ห่วงสั่นไปดิ
Perfect vision.
บูม แอมมาวินเนอร์อ๋อเขามาคู่กัน โดน
Mid-range jumper, eight pass.
อ๋อโคตรเท่เลย
Takes the three, grabs the rebound.
โคตรเร็วเลย เร็วมากฮะ โอ้อาร์
It hits the rim, but doesn't go in.
เจ็ด ฮะโล่งๆ เน้นๆฮะ อาร์ เจ็ด ครับ โล่งๆ เน้นๆเลยฮะ
Great pass.
เอาสองแต้มพอฮะสามยิงไม่ลง ฮะ
Mid-range jumper go grabs the rebound.
น่าลุ้นตอนนั้นฮะ ก่อนหน้านี้คือไม่น่าลุ้นเลยฮะ โอ้โหเท่จัดเฮ้ย โอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยฮะเป็นไง เทอรี่ฮะ เอ้าทำไมไม่ติดอ่ะ
He makes a quick step.
รู้ว่างไปดิ
This game went down that three.
เพราะที เดียวอยู่ฮะ OverTopup โปรดีมากๆฮะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ ทักไปที่ร้านเลย เติมได้เลยฮะ ร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ สุดจริงฮะ วันนี้ใน ไอ ดี ก็จะมีเอ่อเลบรอนเจมส์ อาร์ เจ็ด นะครับผม Curry Legend R เจ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกัน ขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี มากๆเลยนะครับ ขอบคุณคุณดีมมากๆเลยนะ ก็จะเป็น เค บี ไมนูนะครับ อยู่ โฮเอ็ม Gaming นะครับผม โค้ดทองเลเวลสิบ โค้ดทองเลเวลสิบหมดเลย สาม ตัวรอบที่แล้วที่เรารีวิวนะครับ โค้ดทองยังไม่ สาม ตัวเลยนะเลเวลสิบ อันเนี้ย รอบนี้คือโค้ดทองเลเวลสิบ สาม ตัวเลยนะครับ โอเคเลบรอนเจมเก่งเล่น เอ็มบีเก่งต้องแยกยิงนะเว้ยเลบรอนเจมต้องเล่น isolation ใต้แป้นต้องปล่อยพี่ พี่ซัดใต้แป้นกับยิงนอก สกรีนวงนอกให้พี่ก็ได้ สกรีนแถวหัวกะโหลกให้พี่ก็ได้ ปัญหาคือ เอ ดี หาย โอ้เรียบร้อยเลยฮะ ไม่เป็นไร เอ็มบีก็ได้ ไม่เอาเดี๋ยวเต็มเซิร์ฟเหรอ เฮ้ย แต่พี่ดู status มันมันเฟี้ยว heat map มันได้ทั้งทั้งสนามเลยเว้ย heat map มันโคตรน่ากลัวเลยอะ
Welcome to another exciting matchup in N B A Infinite.
เออ พี่ว่ามันมันมัน status มันเล่นได้แล้ว
The offense is moving up the court.
มันก็โหด ด้วยนะ เอาจริง
That was a successful pick and roll right there.
ลงๆเน้นๆเปิดไปก่อนฮะ เลบรอนเจมส์
He gets in the first points of the game. He passes.
ไอเคอรี่เด็กอ่ะมันโหดนะเว้ยโอ้โหไม่โดนได้ไงวะ
Not a good shot.
rebound
He, Anthony Davis grabs the rebound.
สวย ดีฮะ
This game went down to the one.
เอาละ ฮะ
A forced shot, and it hits the rim.
rebound สวยฮะเซคาม นี่ฮะล้มไปหนึ่งดูดิ โอ้โห ขอโทษ power จุกแล้วห่วงสั่นไป ดิ
Oh, that was an incredible looking dunk.
ก็มาเลยครับก็มาเลยครับคนจริงต้องหม่งเป็น ต บโอ้ยเก่งสวยเออไม่
Nice pick and roll.
ลง
That's a missed shot.
ซ้ายซ้าย เก่งเอ้ยเสียคามซ้ายขวาซ้ายขวาเพื่อนเฮ้ยโอ้โหไกลขนาดนั้นลงเหรอ
Great pass. It hits the rim, but does nice rebound.
ไม่ลงอยู่ แล้วเปล่า ไม่ลงอยู่แล้วเปล่า สวยครับเสียคามเฮ้ยเสียคาม rebound ดีจังวะ บูม <laughs> สงสารเททัมอ่ะ ขออภัยเททัม เฮ้ยแล้วทำไม ulti มันมาบังหน้าจอแบบนี้วะเนี่ย
He fakes the shot and passes.
ulti อันเบลเลอร์เลยอะแสดงว่าเจ้าของเขาเล่นในโทรศัพท์นะแบบเนี้ย เพราะว่าถ้าเล่นในโทรศัพท์มันต้องปรับแบบนี้นะครับผมเจ้าของเขาน่าจะเล่นในโทรศัพท์นะแบบเนี้ย
Tatum hits the shot for two points.
พวกนายว่าเล่นใน โทรศัพท์ปะพี่ว่าเล่นในโทรศัพท์นะปุ่มชูดอันใหญ่นี่นี่ดูปุ่ม ulti เลย <laughs> ปุ่ม ulti
Great pass.
สวยฮะโคตรเฟี้ยวฮะ ปุ่ม ulti
Embiid hits the shot for two points.
สนั่นจอเลยฮะ ชนแตกหมดนะ อาร์ เจ็ด อะบอกเลยฮะ อย่าขวางทางปืน
That was a successful pick and roll right there.
ตับ วิโดนสกรีนเหรอฮะ
A forced shot, and Anthony Davis grabs the rebound.
แต่ว่าเคลื่อนที่เหมือน ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ฮะ อาร์ เจ็ด ตบ
He fakes the shot and passes. This game went down to the wire.
ตบ ตบไม่โดน เนี่ยยืนชิดแล้วด้วย
Not a good shot.
นะ
He forced that one up.
เอ้ยโอ้โห เออไม่ลงไม่ลง
The offense is moving up the court.
กด ulti ก่อน เปิด ulti โอ้โหส่งผิด
Great pass.
ส่งผิดขอโทษเซคาม
Hey, looks like A D's issued a ban on flying tonight.
สกาย สกายแคปเปอร์ฮะ คนไทยบินได้ฮะ
He makes the pass after faking the shot.
อยากเห็นคนไทยบิน ได้ฮะสกายแคปเปอร์ฮะ ซ้ายขวา
Nice pick and roll.
ครับ
Oh, he hijacked that shot.
เออสวย
What a block.
อืม ตับ
Hey, Tatum can take over the game in those clutch moments.
สวัสดีครับพี่มาสารสายตาสั้นได้ไงพี่ นี่ฮะดูพุ่งนี่ฮะดูนี่ฮะพุ่งฮะนี่ฮะ นี่ฮะโล่งๆเน้นๆดูดิเออ เป็นไง
Mid-range jumper goes in.
สบายสบายฮะ ก็มาเลยครับ ปิดในโดนนอกปิด นอกโดนใน
He fakes the shot and passes.
เปียวจัดอุ้ยโอ้ของใครมานะโอ้โหจบแล้วฮะ
He passes.
ของใคร ไม่รู้
Good ball movement makes scoring easy.
my bad my bad บูม
Hey, looks like A D's issued a ban on flying tonight.
อุ้ยโอ้โหช็อตเกมพลิก มาแล้วทุกคน โดนเอดีตบฮะ เอดีทำไมนายทำแบบนี้อ้าวแล้วพลาดนะฮะ
Not a good shot.
พลาดนะฮะจังหวะนี้ฮะเปิดตีก่อนต้องใช้เมาส์คลิกเอาอันใหญ่จัด
He, he grabs the rebound with ease.
ไว้หลังส่งแบบเท่ๆ ปื๊ดปื๊ด
He passes. This game went down to the wire.
ลอง alley-oop ดิเพื่อนส่งให้ปะ โคตรเท่โคตรอันตรายฮะ
A forced shot, and the final whistle has been blown.
Exclusive skill ไม่ติด
The game's over.
เอ้ยเล่นง่ายดิอ่ะอันนี้เป็น main ปล่อยบอลนะครับ เพื่อนปั้นให้ปล่อยบอลนะถือว่าเล่นง่ายมากนะเพราะว่ามันโดน power juke รัวๆเลยอะ เพื่อนเล่นอะไรฮะ เพื่อนเล่นอะไรอ่ะเพื่อนเพื่อนเล่นอะไรเพื่อนไหนเล่นอะไรล่ะ อ่ะเราไปเปลี่ยนบรรยากาศไปเคอรี่บ้างแล้วกันเพื่อนไม่บอกเพื่อนเล่นอะไรฮะ เออมันเหมาะกับตัวทำแต้มรองใช่เลยบอลเจมอ่ะ มันเป็นตัวคล้ายๆตัว sup อ่ะเราต้องหลอกส่งเก่งๆอ่ะคือเล่นในมือถือมันจะเก่งกว่าเล่นในจอยนะครับสำหรับเลบอนเจมนะ มันหลอกส่งง่ายกว่าไงแต่ถ้าใครเล่นในจอยแล้วแบบแก้ปัญหาหลอกส่งได้ก็สามารถเล่นได้ฮะ ออกคนนั้นเล่นเททัมออกเขามีหลายตัวเว้ยเขามีเททัมด้วยแล้วน่าจะมีเซนเตอร์ด้วยหรือเปล่า
All the players are ready.
ใช่เททัมตัว มันเก่งจัดเลยอะ
Get ready for the game to begin.
เกมรับก็ดีเกมลุกก็ได้อะ
The offense is moving up the court.
ชัว
First score of the game.
เค ดี อาร์ เจ็ด เหรอฮะ ยังไม่มีใครทำเลยฮะเดี๋ยวรอนี่ฮะ
Great pass.
เดี๋ยวรอเสียดีมเนี่ยเสียดีม น่าจะเก็บ หมดอาร์
That was a successful pick and roll right there.
เจ็ด ทั้งทั้ง ทีมอะไรเงี้ย เดี๋ยวดูก่อนว่าดีม ทีมเสียดีมคืออะไร
A double step back to create space.
ฮะ อื ม
He makes the pass after faking the shot. This game went down to the wire.
ตบโอ้โหไม่โดนด้วยว่ะ
A forced shot, and Embiid grabs the rebound.
ยืนไกลไปเขาดิฟติ้ง โคตรเร็วเลย <laughs> เร็วมากฮะ โอ้อาร์
It hits the rim, but doesn't go in.
เจ็ด ฮะโล่งๆ เน้นๆฮะ อาร์ เจ็ด ครับโล่งๆ เน้นๆเลยฮะ
Great pass.
เอาสองแต้มพอฮะสามยิงไม่ลง ฮะ
Mid-range jumper goes in.
เอ่อ รู้สึกมันจะเป็น hot zone ด้วยหรือเปล่าวะตรงกลาง ของเคอรี่อะ
A double step back to create space.
จำไม่ได้ไม่ hot zone ก็ standard zone อะตรงกลางเมื่อกี้ แล้วมันยิง โล่งไม่ลงคืออะไรอะ
Nice pick and roll. Not a good shot. He forced that one up. There's only a few seconds remaining. They'll need to make a move soon.
สวย
He fakes the shot, and Embiid grabs the rebound.
นี่ฮะตั้งป้อมยิงเลยจบๆ ไปฮะ
Easy points with no covering.
แทบจะเหยียบเส้นแล้วเนี่ยยิงไม่ลงอีกทำไงเนี่ยติดเกตด้วย wide open บวกเกต ฟ้า
He passes. He steps back to create space.
ตัวอะไรวะเนี่ยโอเททัม อืม
This game went down to the wire.
เอ้ยแต่ว่าอันนี้เหมือนเคลื่อนที่เกมรับดีมากนะ
Hey, Tatum can take over the game in those clutch moments.
อาร์เจ็ด บวกโค้ดของของเซดีมเนี่ ยคือดีมากนะ
That was a successful pick and roll right there.
ปรับ
There's the Euro step, and he scores.
จะทำ ไอ ดี ขึ้น อาร์ ห้า เส้นทางลูกผู้ชายห้าตัวไม่ติดครับผมฝันสลายเลยโอ้โห ไม่ตีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมละ
The offense is moving up the court.
อาร์ สี่ ขึ้นอาร์ ห้ามันใช้แค่แปดตัวเองมั้ง
Great pass. A double step back to create space.
มันไม่ คุ้มเลยเส้นทางลูกผู้ชาย อาร์ สี่ ไปอาร์ ห้า มันเริ่มมันเริ่มน่า ลุ้นตอนไหนรู้ป่ะอาร์
He fakes the shot and passes.
ห้า ไปอาร์
A forced shot, and Embiid grabs the rebound.
หก อาร์ หก ไป อาร์ เจ็ดเส้นทางลูกผู้ชายเนี่ยมันน่าลุ้นตอนนั้นฮะ ก่อนหน้านี้คือไม่น่าลุ้นเลยฮะ โอ้โหเท่จัดเฮ้ย โอ้โหโคตรเฟี้ยวเลยฮะเป็นไง เทอรี่ฮะ เอ้าทำไมไม่ติดอ่ะ
He makes a quick step.
รู้วงไปดิ
This game went down.
เพราะที เดียวอยู่ฮะ
That three-pointer landed like a bomb.
กดไซส์เออเมื่อกี้กด drifting ไม่ติดฮะ
Nice pick and roll.
อุ้ยโอ้โห
He fakes the shot and passes.
โคตรเร็วเลยครับ back step shoot ของบูเกอร์
Great pass. A D with Big D on that chase down block.
นี่ไง นะ skyscraper ตั้งป้อม shoot เลย hot zone นะฮะ
Not a good shot. He,
hot zone
Anthony Davis grabs the rebound.
ปั๊บ ลูกตบวายุ อุ้ยบูเกอร์ยิงไม่ลงเว้ย
That jumper's off the mark. That quick crossover took the defender's ankle, takes the three, and it's good.
เล่นง่ายเล่นง่ายเขาปิด ใกล้ฮะ ใครจะทำเลบอนเจมส์พี่ว่าทำเคอรี่ เนี่ย
He passes.
เล่นง่ายกว่าเลบอนเจมส์เลบอนเจมส์มัน
He makes the pass after faking the shot.
มันเป็นตัวที่ต้องการความ ชำนาญในการ
Hey, Tatum can take over the game in those clutch moments.
เล่นสูงกว่า เคอรี่ Legend นะเล บอนเจมส์ Legend นะ
That was a successful pick and a double step back to create a forced shot, and Tatum grabs the rebound.
โอ้ เอดีมาปิดทันนะ เคอรี่ Legend เนี่ยเอ่อความชำนาญในการเล่นอ่ะ
There's only a few seconds remaining. They'll need to make a move soon.
ไม่ ไม่สูงเท่าเลบอนเจมส์นะเพราะว่าเลบอน เจมส์เนี่ยมันเป็นตัว all round คือมันต้องเล่น
Embiid blocks the shot.
กับ
This game went down to the wire.
หลายๆ comp และแต่ละ comp อ่ะเล่นจะเป็นแบบวิธีการเล่นแตกต่างกันแบบนี้เลยนะครับเลบอนเจมส์มันหลอกส่งได้ทุกมิติเลย dunk หลอกส่ง layup หลอกส่ง shoot หลอกส่งนะครับผมเออคือมันต้องคิดเยอะฮะได้เพราะว่าจุกเขาล้ม dunk ดีไหมหรือว่าจะไปหลอกส่งดีอะไรอย่างเงี้ย เล่นค่อนข้างปวดหัวเลบอนเจมส์แต่ว่าเคอรี่เนี่ยคือมุ่งเป้าเลยคือทำแต้มไง คิดถึง Miss His SlamDunk Content Thank you the last one วันนี้มีคนยืมตัวในคลับยังอยากยืมเคอรี่ไปบอกในไลน์กลุ่ม
Players,
เออใน Discord กลุ่มเนี่ยมันมีคนมีเคอรี่หลายคนเลยนะคลับเราอะแต่ของพี่อะพี่เข้า
get ready for tip-off.
ไอ ดี อื่นอยู่อะไม่สามารถให้
The offense is moving up the court.
ยืมได้ฮะ
He gets in the first points of the game.
บูม คือพี่เข้า ไอ ดี อื่นอยู่ไง พี่ยังไม่เข้า ไอ ดี พี่ถ้าจะรอยืมพี่อะหลังลงไลฟ์เลยฮะเป็นชั่วโมงอะอีกนานเลย นะ
Great pass. That quick crossover took the defender's ankles.
อุ้ยแทน ไม่ทันนะบูเกอร์ฮะ
Booker's jumper has the potential to be one of the best.
เอส ซี เอ เก่งไหมพี่ พี่มีตัวอ่า อาร์ เจ็ด อ่ะพี่เล่นให้ดูปะล่ะ แต่พี่ยังไม่ได้อัพ skill เลยครับ <laughs> โดน
Mid-range jumper goes in.
โดนเฮ้ย คนนี้เขากลับมาเล่นแล้วเหรอ แอมมาโรเซอร์เนี่ย แอมมาโรเซอร์เนี่ยเขากลับมาเล่นแล้วเหรอ ปกติเขาโยนยับเลยไม่ใช่เหรอ เขาหายจิตใจแตก สลายแล้วเหรอวะ
Great pass.
ฮะ ยังไง จำได้ป่ะพวกนายจำคนนี้ได้ป่ะ หรือหรือหรือเขาโดน เอ่อ แฟนบอกเล่นเกมดี
This game went down to Anthony Davis grabs the rebound.
นัก แฟนเข้ามา โยนเกมหรือเปล่าวะ อาจจะเป็นไปได้ป่ะ ไม่แน่ใจว่ะอันนี้ไม่แน่ใจ
Not a good shot.
ฮะ
He forced that one up. Booker's jumper has the potential to be one of the best.
ตัวฟ้าในตำนาน ใช่ใช่คนนี้ล่ะ
Nice pick and roll.
ไม่ เอ ดี มันไม่ล้มว่ะ
Great pass.
เฮ้ย เอ ดี ปุ่มค้างไหมเนี่ย
He makes a quick step.
<laughs> ใครเอาปูมาไว้ในสนามเนี่ย
There's only a few seconds remaining.
เอ้ยสวยลีลา ดีฮะ
It's time for Lillard to take over.
ฮัลโหล เฮ้ย ใครเอาปูมาไว้ในสนามเนี่ย ใครทำปูหลุดมาเนี่ย แม่ค้าคนไหนทำปูหลุดมาเนี่ย ปูมีปูในสนามมาแชท บ้าเอ้ยค้างเลย เลี้ยงไม่ผ่านมันด้วย มันกดแค่ประกบค้างอย่างเดียวฮะ สวย
A forced shot, and Anthony Davis grabs the rebound.
โอ้โห rebound ไม่ได้ฮะ แอมมาโรเซอร์ rebound เอาด้วยว่ะ
Booker's jumper has the potential to be one of the best.
มันเปลี่ยนชื่อแล้วครับ นี่ไงคนเดิมไม่ใช่เหรอ คนนี้ไม่ใช่เหรอฮะ คนนี้เขาเอาชื่อไปใช้เหรอฮะ
Great pass. Perfect step back move. That was a successful pick and roll right there.
หลอกหลอก
That quick crossover took the defenders, and Lillard hits the shot for two points.
สวยฮะ โอ้โหลีลาเฟี้ยวด้วยว่ะ
The offense is moving up the court.
สวย
Not a good shot.
โอเค
He forced that one up.
rebound ก็ไม่แย่นะเนี่ย
Great pass.
อ๋อโคตรเท่เลย
Takes the three, and it's good.
เฮ้ยโคตรเท่เลยฮะช็อตนี้เท่จัดเลยฮะ <laughs> คือไดชนไม่ล้มอย่างนั้นเหรอ ผมยิงเลยฮะ จบจบไปฮะ เฮ้ยมันเหลี่ยมได้เยอะอยู่เหมือนกันเนี่ย เพราะเพราะเขาต้องถอยเยอะ ไม่อย่างนั้นเขาโดนชนล้มนะ
Definitely some contact there, but the shot goes in.
เขาโดน ชนชนล้ม นะ อ๋อเขามาคู่กันเหรอ ดูชื่อแบม เดี๋ยวดูดิ ไม่เห็นชื่อเขาอะเดบโยอะอะเดบโยเขาชื่ออะไรอะแอมมาวินเนอร์ อ๋อ เขามาคู่กัน เขามาคู่กัน
Perfect vision. Nice assist.
ก็แตกเป็นคู่ไปเลยละกัน
Great teamwork.
อ๋อเขามาคู่กันนะ
Great
เขาแบบสามัคคีคือพลังแล้วไง เขาได้เพื่อนแล้ว เว้ย
Nice pick and roll.
<laughs> ก่อนหน้านี้ไม่มีเพื่อนนะ จิตใจแตกสลายอะโยนจับเลยฮะ โยนน่าจะประมาณสี่ห้าสิบเกมแบบนี้เลยอะ แต่ตอนนี้เออมีเพื่อนแล้ว มีเพื่อนแล้ว ตั้งใจเล่นได้
There's only a few seconds remaining. They'll need to make a move soon.
อืม
He makes a quick step and blows by the a forced shot, and Anthony Davis grabs the rebound.
อืม ของจริง อุ้ย นั่นมัน Exclusive Skill ของ
Not a good shot.
เลบรอนเจมส์ด้วย
He forced that one up.
นะ ขออภัยฉันขอ ลอง skill มันชนะแล้วมันชนะแล้วเลยลอง
Great pass.
skill ฮะ
That was a successful pick and roll right there.
มีฮาคิราชันด้วยว่ะเลบรอน เจมส์ไม่ธรรมดา
It hits the rim but doesn't go in. Booker nails the three-pointer.
ขออภัยเมื่อกี้ขอลอง skill ไง ขอลอง skill ว่าใกล้ๆเดี๋ยวมันจะกด Exclusive Skill ได้ไหมแบบใต้แป้นเลยอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ฮะเพราะว่าเขายืนเหยียบกลวยเราก
A D with Big D up. What a great game!
ด Exclusive Skill แบบถอยหลังอะ แต่ถ้า dunk มันเมื่อกี้มันไปติดอเดบาโยได้ยังไงผม อาร์ เจ็ด แล้วนะ มันต้องขึ้นทับอเดบาโยได้แล้ว เออ จามอแรนผมยังทับได้เลยอเดบาโยอะ ลิลลาร์ดกับบุ๊กเกอร์ อาร์ ห้า ตัวไหนดี ถ้าเน้นเล่นแบบ ปลอดภัยอะตอนเนี้ยเล่นบุ๊กเกอร์ดีกว่า แต่ถ้าเขา nerf หรือว่ากลับไปเป็นเหมือนเดิมบุ๊กเกอร์ยิงสามไม่ได้เนี่ยอันเนี้ยอาจจะลำบาก แต่ถ้าณปัจจุบันเนี่ยบุ๊กเกอร์สามารถยิงสามได้แล้วนะครับ แล้วก็เก่งด้วยฮะยิงสองแสกหน้าลงบ่อยด้วยนะครับ ยิงสามก็ได้ยิงสองก็ดีอย่างเงี้ย
All the players are ready.
เออแนะนำบุ๊กเกอร์ ดีกว่า
Get ready for the game to begin.
ถ้า อาร์ห้า ทั้งคู่นะลิลลาร์ด อาร์ ห้า ปล่อยบอลแทบไม่ลงเลยครับ
The offense is moving up the court.
ไม่รู้มันเป็น อะไรครับแต่มันปล่อยไม่ลงครับ สวยนั่นแหละ
He passes.
สวยนั่นแหละมาเด้แลกไป เลยแลกเลย
Nice pick and roll.
ตบไปเด้หุยแดงไม่โดน ได้ไงฮันเนี้ย
Not a good shot. He forced that one up.
สวยฮะแดงแป๊ดแดง แป๊ด
This game went down to a forced shot, and it hits the rim.
สวยฮะเก่ง บูม
He gets in the first points of the game.
จะไปไหนจะไปไหนตบนอกโดนในแล้วเว้ย ตบนอกตบ นอกโดนในอุ้ยซ้ายขวาหน่อยเก่งซ้ายขวาหน่อยเจอ
Great pass. That was a successful pick and roll right there.
ไอ้ เททัมไง เขามาโยคิดด้วยเออซ้ายขวาไปทำอะไรไม่ได้หรอก ซ้ายขวาไป นี่ ฮะ
He makes the pass after faking the shot.
อืม สวยฮะ
Siakam grabs the rebound.
อุ้ย wide open ได้ ไงวะ
Mid-range jumper goes in.
โคตรมั่วเลยเกมอุ้ย wide open เฉยเลยฮะเกมโคตรมั่วเลยฮะผมผมเอ้าเก่งไปไหนอะ
Hey, Tatum can take over the game in those clutch moments.
โธ่ เอ้ยมันมัน สไลด์ไม่ไกลขนาดนั้น มาอยู่ standby โคตรไกลเลยอะ
He passes.
ห่วงสั่นไปดิ
Perfect vision.
เอาหน่อยเอาหน่อย
Nice assist.
ดันไปถึงเอ
Great teamwork.
ดีเลยนะเว้ยอย่าไปยอม ลิลลาร์ด อาร์ หก เก่งแล้วครับเปิดมิติของลิลลาร์ดเล่า อาร์ หก อ่ะ เก่งแล้ว อาร์ หก ยิงแม่นแล้วยิงแม่นในในในมิติของลิลลาร์ดมานะฮะ ตับ
He fakes the shot and passes.
โดน ด้วย ตับนี่ฮะอุ้ยล้มเลยว่ะ
Oh, he hijacked that shot. What a block.
ขอพายเล่นแรงไปหน่อย <laughs> เล่นสะล่วงเลยฮะ สาม
That three-pointer landed like a bomb.
สามแต้ม แล้วนะแล้วลงด้วยฮะ ฮัลโหล buff ของเลบรอนเจมส์ไงมันเปิด ulti อยู่เพื่อนได้ เอ่อ
Nice pick and roll.
status เพิ่มขึ้นนะ สวยเปียกรามดีฮะ
He passes.
เฮ้ยโอ้โหเหลี่ยมจะเหลี่ยม
A forced shot, and Anthony Davis grabs the rebound.
โคตรเฟี้ยวฮะหลังสกรีนคมๆ ฮะ
That's a missed shot.
ลงด้วยฮะนั่นน่ะ
The offense is moving up the court.
เฮ้ย เออไม่ลงเหมือน กันเว้ยเท่าเทียม
It hits the rim, but doesn't go in.
ฮะ การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมลงไม่ลงทั้งคู่ฮะ อืม
There's only a few seconds remaining.
เลบรอน เจมส์ยิงสองแต้มลง
They'll need to make a move soon.
ไม่ลงแล้วจ้ะบ้าอุ้ยโอ้โหเท่จัดช็อตนี้
That shot was off the mark.
เฮ้ยไม่ใช่แล้วไอ้นี่เททัมของโดนหลอกขาย <laughs> เออแล้วล้มไปฮะจังหวะนี้ยังไงฮะห่วงสั่นไปดิ
An amazing tomahawk dunk right there.
ฮันเซลโดน หลอกขายไอดีมาไหมเนี่ย เททัมของปอวันนี้ยิงโล่งไม่ลงสองถึงสามลูกป่ะ หรือว่าลมมันแรงหรือเปล่าวันนี้ เลบรอนเจมส์ก็ลงไม่ลงเหมือนกัน อาจจะลมแรงก็ได้นะ
That was a successful pick and roll right there.
โดน ด้วยขึ้นโดนเลยนะ ดูด้วยฮะ
He passes.
เอ ดีวิ่งตามแบบนี้บอกเลยขึ้นดังโดนแค่นั้นนะ
Hey, Tatum can take over the game in those clutch moments.
ชิดชิดหน่อยดิ เข้ามาชิดชิด หน่อยดิเราไปไม่ได้อะเก่งมันตัวติดฮะ โอ้โหล้มอีกนะฮะนี่ฮะ jump shoot ธรรมดาเลยฮะ
Mid-range jumper goes in.
เข้าไปไม่ได้ฮะ ยิงแสกหน้าไป เลบรอนเจมส์ อาร์ เจ็ด มันสองแสนกว่าบาทครับ ถ้าถ้าไม่ได้นับเปิดตู้นะไม่เกี่ยวกับตู้เลบรอนนะถ้านับนับปัจจุบันวิธีหาเงินคือไปเปิดตู้เอ่อเอาตัวละครไปขายเนี่ยมันใช้งบประมาณในการทำเนี่ยสองแสนกว่าบาทนะครับ
Perfect vision. Nice assist. Great teamwork.
เอาเปิดให้ผมดังผมก็ดังเลยฮะแบบนี้
Launching himself. He's got the dunk.
พี่ว่า เอ ดี จะโดน nerf หรือเปล่าอ่ะอืมพูดยากเลยนะครับผมอันนี้พูดยากครับไม่มีใคร
He passes.
ตอบได้เลย
Nice pick and roll. He fakes the shot, and Siakam grabs the rebound.
แต่ สิ่งหนึ่งนะครับที่เอ่อพี่ไม่กล้าทำ เอ ดี จริงๆพี่จะทำ เอ ดี อาร์ ห้า นะรู้ป่ะแต่สิ่งหนึ่งที่พี่ไม่กล้าทำ เอ ดี เนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า อิงจากเอ่อความเป็นจริงในเกมนะครับอิงจากความเป็นจริงเลยตู้
That shot was off the mark.
Prime ทั้งหลายแหล่ตอนนี้มันมีแค่ตัวละครเอ่อเลบรอนเจมส์เคอร์รี่ ใช่ไหมแล้วก็
This game went down to the wire.
เค ดีหรือเควินดูแรนต์นะครับผม ตู้ Prime นะและ
Not a good shot.
ในตู้ Prime เนี่ยเอ่อราคามันแบบว่า
He forced that one.
ตู้ Prime อ่ะตัวละครราคามันแบบว่าแพงทั้งนั้นเลยเจ็ดล้านแปดล้านเก้าล้านสิบล้านในตู้
What a great game!
Prime ทั้งหลายแหละเคอรี่ Legend เลบรอนเจมส์ เค ดี คือราคามันแพงใช่ไหมแต่มันมีหนึ่งตัวละครที่แหลมขึ้นไปเป็นตัวละครตู้ปกติตู้ Changer แต่ราคาหกล้านถึงแปดล้านเคยขึ้นไปแปดล้านเก้าล้านอะไรอย่างเงี้ยเออมันคือใครฮะมันคือ เอ ดี ไง นี่ฮะมีความ น่ากลัวตรงนี้นะครับถ้าเขาปรับราคาให้มันเท่าราคาตัวละครอื่นที่อยู่ในตู้ Changer นะครับ ความล้มละลายมันจะเกิดขึ้นกับคนที่มี เอ ดี ในครอบครองนะครับผมอันนี้คือความเสี่ยงแต่ถ้าใครทำมาเล่นนะทำมาเล่นนะไม่ต้องกลัวราคาขึ้นหรือราคาจะลงนะครับผมเราทำมาเล่นนะยังไงเราก็ไม่ขายอยู่แล้วฮะก็ไม่ขายก็ไม่ขาดทุนก็ไม่กำไรไงก็เราก็ซื้อมาเล่นอะไรเงี้ยราคามันจะขึ้นจะลงเป็นเรื่องปกติของตลาดอยู่แล้วนะครับเออ คอมนี้มันต้องเคอรี่แล้วเปล่า พี่ว่าจะขายเคอรี่ทิ้งไปทำตัวอื่น อาร์ เจ็ด แบบหลายๆตัวตัวม่วง อาร์ เจ็ด เยอะแยะมากมายแล้วก็ทำเททัมติดไว้ตัวหนึ่งอย่างเงี้ยเออพี่ว่าน่าจะสนุกกว่าหรือเปล่าจะได้เล่นแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเงี้ยว่าจะทำไซออนมาขึ้นมาด้วยแล้วก็จะทำพวกตัวละครกาดที่มันเอ่อแปลกๆขึ้นมาอีกตัวหนึ่งหรือไม่ก็รอตัวละครเข้าใหม่ พี่ตั้มกำลังไฟติดเลย hot hand ไง skill hot hand นะ ไซออนตกรอบเจ็ดแต่ยังขาดตลาดเลยพี่ตั้มเออมันไม่มีตัวละครเข้ามามากกว่าแต่พี่ว่าไซออนเล่นสนุกนะสมัยพี่ทำไซออนเล่นก็สนุกดีฮะแต่ว่าเพื่อนไม่ค่อยส่งบอลให้ก็เลยขายทิ้งไปทำเอ่อจามอแรนมาแทนฮะ ดังมันดีไซออนนะ
Welcome to another exciting matchup in N B A Infinite.
ตอบให้แล้ว ไงดีเจ เคลอะฮะเคลทอมสัน
The offense is moving up the court.
นะเคลทอมสันน่ะมันเล่นสไตล์ทีมเก่งนะสไตล์แบบทีมอ่ะเห็นเอ่อ
Nice pick and roll.
ทีมที่
He fakes the shot and passes.
เขาแป๊บนึง
He passes.
อุ๊ย ว้า
Zion hits the shot for two points.
เห็น ทีมของไทม์ไหม The Third Poem มาเห็นปะ The Third Poem อ่ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโอ้โหเอ้ย
Not a good shot. He Tatum grabs the rebound.
กด ผิด เพลินเพลิน นะ
He steps back to create space.
เราเล่นเคอรี่อยู่ เราเล่นเคอรี่อยู่ฮะ <laughs> จำไว้เราเล่นเคอรี่อยู่มึนนะเวลาเปลี่ยนตัวละครนะ
That was a successful pick and roll right there.
อุ้ยสวยอ่ะ เนี่ยเวลาเล่นเอ่อเททัมเห็นป่ะเวลา
This game went down.
โดนปิดซ้าย
A Tatum can take over the game in those clutch moments.
ขวาเห็นเขาเล่นไหมเขาเหลี่ยมเขาเหลี่ยมแบบเนี้ยฮะ เดี๋ยวปิดซ้ายขวาเหมือนเดิมนะเก่ง พี่เองพี่พลาดเองเมื่อ
A double step back to create space.
กี้
That quick crossover took the defender's ankles.
โอเค
That three-pointer landed like a bomb.
ขายเคอรี่ทำเวมบี้เหรอไม่ค่อยชอบเวมบันยาม่าเท่าไหร่
Great pass.
นี่ ฮะไซออนนะ
Hey, it looks like A D's issued a ban on flying tonight.
ล่วงเลยฮะ <laughs> คือมัน dunk เก่งก็จริงแต่ว่าถ้ามันเจอ เอ ดีอ่ะ
A D with Big D on that chase down block.
ตกเป็นหรือว่ายานิสตก เป็นบอกเลยว่ามัน
There's only a few seconds remaining.
มันก็ไม่ไหวฮะ
Zion is the embodiment of technique in a monster package.
โยคิดไปไหนอะเพื่อน อ๋อเขานึกว่าเราได้ บอลเว้ยเมื่อกี้เขาแยกยิงฮะพี่ก็เป็นช็อตแบบเนี้ย แบมยังเล่นได้ครับในราคาของมันถือว่าตัวละครเก่งเลยนะในราคาของแบมนะ
Straight to the hoop for an easy two points.
ผมเชียร์ให้พี่ขายมานานแล้วเหรอ จริงๆพี่ชอบเคอรี่นะเว้ยแต่ว่าเกมมันทำกับเคอรี่เกินไปอ่ะมันหนักเกินไปอ่ะ คือเอ่อมันยิงไม่ลงจนเกินไปอ่ะ
Great pass.
มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้
He makes the pass after faking the shot. There's only a few seconds remaining. Zion hits the shot for two points.
พี่ เล่นเคอรี่นะเมื่อวานกด ulti นะครับยิง
The offense is moving up the court.
hot zone นะยิงติด gate ด้วยนะครับบวก wide open นะไม่ลงครับแล้วมันเป็นบ่อยเกิน ไปพี่ไม่ไหวอ่ะ
Nice pick and roll.
He passes. A double step back to create space. Good ball movement makes scoring easy.
โอ้ลง เฉยเลยฮะ ขายเคอรี่ทำดีโลซานอ่ะไม่เห็นคนเล่นเลยพวกนี้ชอบเชียร์ตัวแปลกๆแบบแปลกไปอ่ะแปลกมากอะไรเงี้ย นี่ฮะ
Hey, looks like A D's issued a ban on flying tonight.
ไปเก่งมันโหดจังวะเอ้านึกว่าเราได้บอลพี่จะแบบ พี่ถอยมาให้เก่งเข้าไปเว้ยแล้วพี่จะ
He makes a quick step.
ทำอะไรรู้ป่ะ
There's only a few seconds remaining.
พี่จะ
They'll need to make a move soon.
ยิง สาม ฮอปฮอป
He passes.
นี่ฮะ
Tatum hits the shot for two points.
โอ้เสียดายเมื่อกี้พุ่งเก็บบอลก็จบไปแล้วไงประมาทเนี่ย
That was a successful pick and roll right there.
โคตร เฟี้ยวฮะ
Where was the defense?
ซับ
Somebody hit the snooze button.
ดีฟล็อกเหรอฮะเออไม่เห็นคนเล่นนานแล้วมันคือการ์ด dunk ไงแต่ยุคนี้มันยุคสมัยของ power forward อย่างยานิสแล้วก็ เอ ดี ไงมันจะไป dunk ทับหน้าได้ไงวะโดนตบจนตายอ่ะโดนตบจนตายอะฮะเจอ เอ ดี ตบจนตายอะนี่ไซออนยัง dunk ไม่ไหวเลยฮะถ้าเป็นการ์ดนี่น่าจะ ตายกันไปข้างหนึ่งฮะ
He passes.
นี่ฮะ ดูดิ
Hey, looks like A D's issued a ban on flying tonight.
โอ้โห hot hand จัดวะ เฮ้ยเก่งทำไมมันโหดอะไรขนาดนี้วะไป
There's only a few seconds remaining. They'll need to make a move soon.
ส่ง โอ้สวย ฮะ
Davis with the vicious slam.
ถ้าส่งมีโอกาสได้สามอยู่แต่ว่ามีโอกาสไม่ลงฮะดีแล้วเก่งดีแล้วซ้ายขวาเอ้า เพื่อนหายโอ้โหเออฮาคิ
Nice pick and roll. It hits the rim, but does Anthony Davis grabs the rebound.
ราชัน นายก็เป็นได้นะราชาน่ะ
At the buzzer, good night.
เอ่อโยคิดที่โยคิดเขาไม่ปิดเพราะอะไรฮะเขามีฮาคิราชันนะไอน์สไตน์โดนฮาคิเข้าไปเหรอเรียบร้อยเลยน้ำลายฟูมปากโคตรสวยอะดวงก็คือความสามารถอย่างหนึ่งอืม
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel